ปลุกพี่ภูมิขึ้นมาสิตื่นขึ้นมา ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือ
ปะ ปะ
พี่ภูมิพี่เพชร ไอ้ภูมิขี่ห่อนเห็นไหม เมื่อกลางเมื่อตอนหัวค่ำยังใส่เสื้ออยู่เลย อันถอดเสื้อแล้วเพิ่นห่อน แต่ว่าข้างนอกเพิ่นฝนตกค่ะอากาศตลกดี ได้ยินเสียงปอกแปกปอกแปกแม่นหยังน้อหิมะลงอันเม็ดใหญ่อันเป็นอัน เฮือนลูกเห็บลงสิเนี่ยฝนตกก็นี่แหมตกใส่หิมะอ่าพี่ภูมิพี่แพ้ตื่นได้แล้วลูก
Yeah.
ปั๊บปั๊บเสร็จแล้วปั๊บออกไปก่อนเพื่อนเลย ไปเร็วๆ อืมฝุ่นทิ้งลงในอันนี้น่ะ อืมฝุ่น อืมไปก้อนมู ไหนดูนะ อืม อ่ะประจำที่ของตัวเองก่อน ไปประจำไปประจำที่ของตัวเองก่อน ไปนั่งที่ของตัวเองเดี๋ยวแม่ทำให้ ลงมาอย่าขึ้นทางลัดไม่เออไม่ต้องไปเหมือนจัดระเบียบจานเขาเอาบอกบอกฟังเลยบอกว่าอย่าให้ขึ้นทางลัดว่าซั่น
Yeah.
อืม อ่ะของปั๊บกินก่อนเพื่อนนะ
Oh.
ระวังถ้วยระวังหยับขยับถ้วยออกก่อน เออขยับแก้วน้ำออกก่อน อืมเดี๋ยวมันจะหก อืม แล้วก็หยิบถ้วยของตัวเองไป หยิบถ้วยของตัวเองไป เนี่ย อืม ปั๊บเอาแค่ไหน โอเคไหม ปั๊บใส่นมหรือโยเกิร์ต
No.
นม นม
No.
<laughs> ปั๊บใส่นม Good morning กันเลย อ่ะโอเคไหม
Yeah.
พอแล้วเนี่ยอ่ะ เพิ่นสิเทเองพอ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  โอเค
Okay.
โอเคทำยังไง
Okay.
โอเคทำยังไง
Okay.
<laughs> บ่สนละกินก่อนละ ไอ้ ไอ้ว่าท่านไอ้ว่าท่านมาเฮียปรับจัดการก่อนหมู่ละ อืม ให้อันตื่นขึ้นมาให้มาใส่เสื้อผ้าก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน อ่าอย่าช้ากันนะอย่าช้ากันนะ เพชรทำไมต้องขึ้นไปนั่งภูมิลุกขึ้นใส่กันดีๆเพชร ห้ามใช้เวลาในการใส่เสื้อผ้านะภูมิข้างหน้าข้างหลังถูกหรือเปล่าน่ะ เอาเร็วๆ แม่ให้เวลาหนึ่งนาทีนะในการใส่เสื้อผ้าถ้าใครยังไม่เสร็จไม่ต้องกินอาหารเช้านะ ฮะ ฝนตกด้วยนะข้างนอกอ่ะ
Jag kan inte regna.
เออก็นั่นแหละแล้วทำไมมันถึงฝนตกล่ะ แล้วถุงเท้าอ่ะพะเพชรเห็นหรือยังถุงเท้าอ่ะ เตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วบ่มีว่าจะต้องมาหาอีหยังก็ยังพากันซ่าอยู่ ถุงเท้ารองเท้าเสื้อผ้าถุงมือ อ้วน มันใช่ถุงเท้าเพชรแล้วซะที่ไหนล่ะน่ะ เพชร นั่นมันถุงเท้าพี่ภูมิไม่ใช่เหรอของเพชรสีดำไม่ใช่เหรอแม่ก็วางเป็นของใครของมันแล้วไม่ใช่เห รอ
De är lite för stora för mig.
อ่ะงั้นภูมิเอานั้น
Var?
ถุงเท้า